แถลงข่าวฉบับที่ 1 สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญมานะครับ ก็คือคุณมาร์คสักกระเบือกยันเรือรบนะครับ ผมก็จะมาถามคำถามในเรื่องเกี่ยวกับ Facebook ของเขาที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ว่าเขา ทำให้เด็กๆนี่ติดกันงอมแงมกันมากมายกันเลยทีเดียว ผมก็เลยมาถามเขาว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเขาก่อนเลยกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณมาร์คสักกระเบือก สวัสดีครับ ผมมาร์คสักกระเบือกยันเรือรบนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอถามเลยว่า คุณคิดยังไงกับการติด Facebook ของเด็กๆครับ อ๋อผมก็ดีใจมากเลยนะครับ การที่ผมได้สร้างเบราว์เซอร์อะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งที่ชื่อว่า Facebook นะครับ มันสามารถทำให้ คนที่ชอบเล่นโซเชียลมาติดของผมเป็นจำนวนมาก เป็นร้อยล้าน คนเลยซ้ำไป ผมแน่นอนว่าผมสะใจครับโอเค โอ้คำตอบของคุณนี่แน่นอนมากเลยแน่นอนคำถามต่อไปผมอยากจะถามว่าคุณคิดยังไงกับการแท็ก Facebook นะครับกับการโฆษณา อกฟูรูฟิตคนที่ซื้อก็ไม่รู้จะคิดนะครับ คุณคิดยังไงครับ อ๋อคำถามแบบนี้ผมก็เจอบ่อยนะครับ แน่นอนผมก็คงคิดว่าเขาก็ต้องหารายได้แน่นอน แล้วผมก็เคยซื้อมาใช้ด้วยนะแบบจริงๆอ่ะมันใช้ได้จริงอ่ะนี่ นมผมเนี่ยโตขึ้นมาประมาณ1 เซนอ่ะแน่นอนผมเพิ่งใช้ไปสัปดาห์ที่แล้วอ่ะโอ้มันแน่นอนมากเลยอ่ะอันเนี้ยอกฟูรูฟิตคนที่ซื้อก็ไม่รู้จะคิดแต่ผมก็คิดก่อนนะว่าซื้อทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ควาย โอ้คำตอบของคุณนี่มันแน่นอนจริงๆนะ ต่อไปคำถามต่อไปนะ คำถามมาจากทางบ้าน ว่า ทำไมเวลาผู้หญิงถ่ายรูปอะสมมติถ่ายรูปกับอาหารใช่ไหม ถ่ายรูปครึ่งตัว แล้วแม่งพลอยขาทำเชี่ยอะไรวะไอ้ควาย แม่งเย็ดเข้ ผมขอถามหน่อย ว่าคุณรู้สึกยังไงแม่งปัญญาอ่อนชิบหายใช่ไหม ใช่ครับผมก็คิดเหมือนกันน่ะ ไม่รู้จะพลอยขาทำเชี่ยอะไรอ่ะ ถ่ายรูปครึ่งตัวไม่ต้องพลอยก็ได้กูอยากเตะขาพับให้ล้มเลยควาย แม่งเย็ดเข้ ห่วย เริ่มสั่งเลยเนี่ยเอาดีนะตรงนี้มันมีประเด็นนะครับโอเค ผมจะขอถามอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับ Facebook นะครับ คุณทำไมพูดอีสานได้อะครับ ฮะผมอยากรู้เหมือนกันนะครับ ผมจะช่วยตอบให้นะครับ เมื่อเดือนก่อนนะครับ ผมไปที่อุดรนะครับ ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็ไปอยู่กับคนแถวๆนั้นแหละเขาก็สอนภาษาอีสานให้แก่ผมใช่ไหมก็เขาก็สอนให้หลายๆคำนะครับ มีคำว่าอีหลีแปลว่าใช่เลย แซบอีหลีก็แปลว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็คำนี้สี่กันบ่แปลว่า เย็ดกันไหม โอเคนะ เข้าใจ วันนี้เราก็จะได้ศัพท์เพิ่มด้วยนะครับจาก แถลงข่าวฉบับที่ 1 นะครับกับคุณมาร์คสักกระเบือกยันเรือรบนะครับ เขาก็ให้คำว่าอีหลีที่แปลว่า ใช่เลยคำว่าแซบอีหลี ก็แปลว่าอร่อยจริงๆแล้วก็คำว่าซีกันบอก็แปลว่า เย็ดกันมอย โอเคก็มันเริ่มจะเรทอาร์แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับผม ปรสิตแทงกูลและคุณมาร์คสักกระเบือกยันเรือรบนะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ